พระเอกหนุ่มหน้าตี๋อาเล็ก ธีรเดชค่ะออกอาการเขินสุดๆเลยล่ะค่ะใส่สร้อยข้อมือตัวอักษร LB ที่แฟนสาวโบเมลดาทำให้ค่ะ ความรักสดใสสุดๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มหน้าตี๋อาเล็ก ธีรเดชกับโบเมลดาล่าสุดฝ่ายหญิงทำสร้อยข้อมือตัวอักษร LB ให้จนเจ้าตัวออกอาการเขินกันเลยทีเดียวค่ะส่วนเรื่องความรักตอนนี้เจ้าตัวก็บอกเลยว่ามีความสุขมากยินดีรับงานคู่หากติดต่อมาไปฟังเสียงของหนุ่มอเล็กกันหน่อยค่ะ
ก็โบไง น้องทำมาให้อันนี้น้องทำมาให้ก็ถ้าเกิดใส่ได้ก็ใส่ตลอดแต่ว่าเวลาถ่ายซีรีส์ถ่ายอะไรอย่างงี้ก็จะถอดอันนี้คือข้างในมีวิญญาณของน้องอยู่เงี้ยเหรอไม่ใช่ไหม มันก็เป็นของน่ารักน่ารักที่เราชอบคือน้องอ่ะเขาชอบพวกจิวเวลรี่อะไรอย่างงี้ครับผมเราตัวเราเองอ่ะไม่ค่อยมีเครื่องประดับอะไรน้องเขาเลยแบบ น่ารักดีเอามาใส่คู่กัน